ขอบคุณค่ะ <coughs> เสียง <laughs> นานๆพูดเสียงไปไม่เป็นละ ขอบคุณค่ะ วันที่ 4 มิถุนายน 2568 ค่ะ วันนี้จะมาบอก <coughs> บอกว่าอาการของคนตื่นรู้นะคะ ฉันไปอ่านมาฉันเริ่มเข้าใจแล้ว อาการของคนตื่นรู้ คนตื่นรู้ทางจิตวิญญาณนะคะ เราจะเคยโดนอะไรที่มันมากระทบกระเทือนทางจิตใจเราแบบแรงๆเลยอะเช่นเราอกหักผิดหวังเนี่ย หรือครอบครัวเราตายอย่างเงี้ย อะไรก็ได้ที่มันแรงๆนะคะ นั่นแหละเขาเรียกเราตื่นรู้ เมื่อแล้วคนตื่นรู้นี่ก็คือ จะอยากอยู่คนเดียว จะไม่อยากยุ่งกับใคร และมีจิตใจอ่อนไหว มีคนมาพูดไม่ดีกับเราอย่างเงี้ย เราจะมีความรู้สึกแบบอ่อนไหวนะคะ มีความแบบเบื่อหน่าย แล้วก็อยากหลีกตัวออกไปจากสังคม ไม่อยากยุ่งกับใคร อยากอยู่คนเดียว แล้วเราจะไม่ค่อยมีความอดทนนะคะ <laughs> อดทนน้อยมากเลยคนตื่นรู้ แต่ว่าจะไม่ไปทำลายใคร จะอยากอยู่คนเดียวเงียบๆ ไม่อยากวุ่นกับใคร ไม่อยากยุ่งกับใคร นี่แหละอาการของคนตื่นรู้จะเป็นแบบนี้ ค่ะ <laughs> ฉันรู้แล้ว อย่างนั้นฉันก็ตื่นรู้หลายรอบละ <laughs> ตื่นรู้เป็นพันครั้งแล้วแต่ไม่จำ <laughs> อะไรก็ได้ค่ะที่เรากระทบกระเทือนเราเสียเงินจำนวนมากๆอะไรก็แล้วแต่ มันมาทำให้เราเจ็บปวดทางหัวใจอ่ะ คือตื่นรู้ค่ะ <laughs> ตื่นรู้อาการตื่นรู้ของจิตใจ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ คนที่ตื่นรู้แล้วอะ เวลามีปัญหาอะไรเข้ามากระทบกระทั่งในจิตใจ โดนคนอื่นมาทำร้ายมาด่ามาว่ามาอะไร เราน้อยใจค่ะ แต่เราจะไม่ค่อยโกรธเขา เราไม่ค่อยโกรธไม่ค่อยเกลียด และเราก็ไม่อยากยุ่งกับใคร แล้วก็ส่วนใหญ่จะให้อภัย ให้อภัยทุกสิ่งทุกอย่าง จะไม่ค่อยถือสานะคะ ในคนตื่นรู้ แต่ถ้าคนไม่ตื่นรู้นี่คือ มันจะเป็นยักษ์ค่ะ เป็นยักษ์เป็นมาร หน้ามันจะเคร่งเครียด มันจะเอาเป็นเอาตาย <laughs> เนี่ยคนที่ไม่ตื่นรู้ แต่ถ้าคนตื่นรู้เราจะเข้าใจ จะเข้าใจคนอื่นแล้วเข้าใจตนเอง จะรู้ว่าตัวเราอะชอบอะไร แล้วเราไม่ชอบอะไร แล้วเราจะหาวิธีใช้ชีวิตเราแบบเรียบง่าย แบบไม่วุ่นวายนะคะ อาการของคนตื่นรู้ อะไรอีกอะ เอออะแถมอีกหน่อย <laughs> empath นะคะ super empath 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 อะไรนั่นน่ะ คนที่เป็น empath น่ะ เป็นคนที่พัฒนาตนเอง พัฒนาตนเองจนแข็งแกร่งจนเข้าใจจนมองคนออกนะคะ แบบเวลาเราคุยกับใครอย่างเงี้ย เราจะรู้เลยว่าคนนี้เขาคิดอะไร เขารู้สึกยังไงกับเรา เนี่ย คนที่เป็น super empath แล้วก็พวก narcissist มันกลัว <laughs> พวกคนอีโก้สูง คนอีโก้สูง คนหลงตนเอง คนเห็นแก่ตัวมันจะกลัว มันจะกลัว empath เพราะว่าคน empath เนี่ยเขาสามารถจับคนโกหกได้ จับอะไรพิรุธต่างๆ นานาของคนที่พูดไม่จริงได้อะความรู้สึกเรามันจะบอกเรา คนที่เป็น empath จะไม่มีใครมาหลอกเขาได้ แต่เขาจะเป็นคนอ่อนไหว อ่อนไหวง่าย ร้องไห้ง่าย แต่ถ้าเขาสะสมความเก่งขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเขาจะสามารถควบคุมสถานการณ์ได้ทุกอย่าง จะไม่มีใครมาทำร้ายเขาได้ มาหลอกเขาได้นะคะ คน empath พวก narcissist มันกลัว ทั้งกลัวทั้งเกลียดทั้งอยากเป็น <laughs> จงภูมิใจค่ะ จงพัฒนาตนเองนะคะ พัฒนาตนเองให้เป็น super empath นะคะ เราจะไม่อ่อนไหว เราเข้าใจ เราเข้าใจตนเองและเข้าใจคนอื่น super empath ก็คือการพัฒนาตนเองนั่นแหละคำแปลง่ายๆ เขาเรียก super empath คือเราพัฒนาตนเองจนดีขึ้น แกร่งขึ้น รักตนเองเป็น เข้าใจตนเอง ใช้ชีวิตตนเองอะไรรู้ใจคนอื่นก็รู้ใจตนเอง แล้วก็สามารถคุยกับคนอื่นได้แบบเข้าใจนะคะ แล้วคนที่เป็น super empath เนี่ย แล้วนั่งอยู่เฉยๆเนี่ย เวลาเจอคนมีปัญหา super empath แค่นั่งข้างๆเขากอดเขาปลอบใจเขานิดๆหน่อยๆความโกรธของพวกนั้นจะหายไปเลย ไอ้คนที่เสียใจมากๆอ่ะเขาจะรู้สึกดีขึ้น เหมือนเราเป็นเครื่องรางของขลังเขาอะถ้าใครรู้ว่าคนนี้เป็น super empath แล้วอะเขาอยากจะเอาคนที่เป็น super empath เนี่ยไปอยู่กับเขา เพราะว่า super empath คนที่มีพลังงานสูงอะจะสามารถดูดเอาพลังงานของสิ่งไม่ดีอะจากคนที่อยู่รอบข้างเราอะออกมาได้นะคะ และจะทำให้เขามีชีวิตดีขึ้น ขอบคุณค่ะ ยาวไปแล้ว <laughs> ศึกษานะคะ ศึกษาทางจิตวิญญาณค่ะ ศึกษาพวกจิตวิญญาณ พวกลี้ลับ พวกพระพุทธเจ้าอย่างเงี้ย เราจะมีความรู้ อย่าไปศึกษาไอ้เรื่อง หาวิธีรักวิธีหลง ทำยังไงเขาจะรักเราเขาจะหลงเราอะ คนที่กำลังอกหักถ้าไปศึกษาพวกเนี้ย จะไม่มีวันหลุดพ้นจากความรัก <coughs> จงไปศึกษาไอ้ที่อะไรก็ได้ที่รักตนเอง ที่ไม่แคร์คนอื่นนั่นนะคะเราจะไม่ต้องไป งมงายกับพวกนาร์ซิสซิสต์นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณค่ะ